เอาละครับคุณผู้ชมมาเบิงกันที่จังหวัดนครพนมครับเกษตรนครพนมเพิ่นพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรสร้างพืชโตใหม่นะครับของจังหวัดครับ โดยนายวินัยคงยืนครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต เพิ่นได้บอกว่าครับจากที่จังหวัดนครพนมต้องการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ให้มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่บ่เหมาะสมกับการเฮ็ดนามาปลูกผลไม้ไม่ยืนต้นแทนเพื่อร่วมกันสร้างพืชเศรษฐกิจโตใหม่โดยจากการสำรวจนะครับในพื้นที่ที่มีเกษตรกรของจังหวัดนครพนมที่เคยเคยไปนะครับเฮ็ดงานในภาคตะวันออกหรือภาคใต้เพิ่นได้นำพันธุ์ผลไม้ครับกลับมาปลูกจนประสบความสำเร็จซึ่งผลผลิตนะครับค่อนข้างที่จะดีรสชาติเป็นที่นิยมบางสวนครับเมื่อผลผลิตออกแล้วขายเบิดตั้งแต่ยังอยู่หน้าสวนเลยโดยเฉพาะเงาะกับมังคุดเนื่องจากมีราคาจำหน่ายที่บ่สูงหลายและก็เป็นที่ต้องการและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคครับซึ่งราคาเงาะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทขณะที่มังคุดครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทและกาจังหวัดนครพนมนี่จึงมีโครงการในการเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตรวมไปถึงครับที่สำคัญทางเศรษฐกิจของนครพนมออกมาโดยหนึ่งในนั้นครับก็คือกิจกรรมการอบรมถ่ายทอดความรู้การปลูกเงาะเงาะโรงเรียนนี่แหละครับแล้วก็เป็นการปลูกมังคุดตามมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งได้มอบหมายครับให้สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมดำเนินการฝึกอบรมและก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนสามร้อยคนจากสิบสองอำเภอครับโดยเพิ่นก็มีการแบ่งเป็นสามรุ่นครับให้ได้มีความเข้าใจในการปลูกการดูแลนะครับพันธุ์แบบมาตรฐาน จี เอ พี รวมไปถึงมาตรฐานอินทรีย์การขยายพันธุ์เงาะการขยายพันธุ์มังคุดและก็มีการส่งเสริมโครงการไร่ละเจ็ดต้นซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าหน่อยนะครับแต่เนื่องจากโครงการนี้ก็เป็นการส่งเสริมในลักษณะการสาธิตให้เกษตรกรนี้ได้เปลี่ยนรูปแบบมาเฮ็ดนะครับแบบเกษตรผสมผสานก็เลยให้มีการเริ่มต้นแบบนี้นะครับและก็ร่วมไปถึงครับเพิ่นก็ได้มีศักยภาพนะครับที่จะดูแลนะครับผลผลิตได้อย่างมีคุณภาพและก็มีความเชี่ยวชาญจึงจะมีการขยายผลเพิ่มเติมรวมถึงการส่งเสริมให้ทุกคนนี่เกิดความร่วมกลุ่มในลักษณะเกษตรแปลงใหญ่ที่ทุกคนนะครับมาร่วมกันบริหารจัดการและก็พร้อมเรียนรู้ไปนำกันเมื่อผลิตภัณฑ์เมื่อผลิตผลนะครับผลผลิตที่มีมากขึ้นก็จะมีโอกาสในการส่งออกส่งออกนะครับไปจำหน่ายที่ต่างประเทศและก็เป็นการส่งเสริมเกษตรกรแบบยั่งยืนครับ
ค่ะ